สวัสดีครับเพื่อนๆ ประวัติศาสตร์ AI EP นี้ ผมจะมาสรุปความเป็นมาแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายของสุดยอดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือ มหาพีระมิดแห่งเมืองกีซ่า เอาไว้เป็นความรู้ไปอวดเพื่อน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ในผืนทรายกว้างใหญ่แห่งอียิปต์กว่า สี่พันห้าร้อย ปีก่อน ได้ถือกำเนิดสิ่งก่อสร้างที่จะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พีระมิดแห่งกีซ่า สัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่และลึกลับ ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำไนล์ ฟาโรห์คีออปส์ หรือคูฟู ทรงเป็นผู้ริเริ่มการสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าพีระมิดคือบันไดสู่ดวงดาวสำหรับวิญญาณของกษัตริย์เดินทางไปสู่สวรรค์ แรงงานนับล้านถูกเกณฑ์มาสร้างสิ่งก่อสร้างอันมหึมาในทะเลทรายอันร้อนระอุ หินมหึมานับล้านก้อนถูกขนมาจากเหมืองหิน ผ่านทางลาดและทุ่นไม้ ด้วยแรงกายของผู้คนนับไม่ถ้วน การก่อสร้างอันยิ่งใหญ่นี้อาศัยทั้งวิศวกรรมอันชาญฉลาด และแรงงานมนุษย์ที่ไม่ย่อท้อ ทีละก้อน ทีละชั้น พีระมิดค่อยๆ สูงขึ้น ราวกับจะสัมผัสท้องฟ้า ฟาโรห์ทอดพระเนตรการก่อสร้างจากพระราชวังริมแม่น้ำไนล์ทอดพระเนตรความสำเร็จที่ใกล้เป็นจริง แรงงานผู้สร้างได้รับอาหารที่พักและเครื่องดื่ม ซึ่งถือเป็นพลังงานหลักของพวกเขา พีระมิดไม่ได้เป็นเพียงสุสาน หากแต่เป็นศูนย์กลางแห่งศาสนาและความเชื่อ ทางเดินภายในถูกออกแบบอย่างซับซ้อน เพื่อปกป้องพระศพและสมบัติจากโจรปล้นสุสาน ห้องโถงใหญ่ภายในถูกสร้างด้วยหินแกรนิตหนักนับตัน ขนส่งมาจากระยะทางอันไกลโพ้น และหัวใจสำคัญคือห้องพระศพของฟาโรห์ผู้ถูกเชื่อมโยงกับเทพเจ้าและจักรวาล รอบพีระมิดยังมีวิหารและพีระมิดขนาดเล็กสำหรับพระราชินีและเชื้อพระวงศ์ สฟิงซ์ผู้พิทักษ์ยืนเฝ้าพีระมิดมาตั้งแต่โบราณกาล ดั่งเงาที่คอยมองดูประวัติศาสตร์ไหลผ่าน พีระมิดแห่งกีซ่าได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ กาลเวลาผ่านไปนับพันปี พีระมิดยังคงยืนหยัดแม้พายุทรายและสงครามจะโหมกระหน่ำ นักปราชญ์กรีกโบราณได้จารึกความยิ่งใหญ่ของมันไว้ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ นักสำรวจชาวอาหรับในยุคกลางก็ได้ค้นพบสมบัติ และเรื่องเล่าขานอันลี้ลับเกี่ยวกับพีระมิด เมื่อวิทยาการสมัยใหม่ก้าวหน้า นักโบราณคดีเริ่มเข้ามาขุดค้นและศึกษาความลับที่ซ่อนอยู่ การค้นพบเหล่านี้ได้เปิดเผยโครงสร้างภายในที่โลกไม่เคยได้เห็นมาก่อน วิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ตั้งแต่การสแกนสามมิติไปจนถึงโดรนสำรวจ เพื่อตรวจสอบพีระมิดโดยไม่ทำลาย และยังมีการค้นพบห้องลับและโพรงปริศนาที่รอวันเปิดเผย ทฤษฎีต่างๆ ถูกหยิบยกขึ้นมานับไม่ถ้วน ตั้งแต่แรงงานมนุษย์ไปจนถึงสมมุติฐานเรื่องพลังเหนือธรรมชาติ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือพีระมิดคือผลงานแห่งความพยายามของมนุษย์ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา ทุกก้อนหินคือสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความมุ่งมั่น และความยิ่งใหญ่ของอารยธรรม ปัจจุบัน พีระมิดแห่งกีซ่าได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของโลก ผู้คนนับล้านเดินทางมาเพื่อสัมผัสกับสิ่งก่อสร้างอันน่ามหัศจรรย์แห่งอารยธรรมโบราณนี้ด้วยตาของตนเอง และพีระมิดแห่งกีซ่ายังคงยืนหยัดเป็นพยานแห่งกาลเวลา และเป็นสัญลักษณ์อมตะของมนุษยชาติ สุดท้ายนี้ความจริงในการสร้างของพีระมิดก็ยังคงเป็นปริศนา ไม่มีใครรู้ความจริงในการสร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปที่ให้ความรู้และได้สาระแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ